มรกตอยู่คิดแจ้งเท่านั้น
อ่าครับตอนนี้เราก็มาชมครับ การทานโต๊ะจีนช้างวันเกิดของน้องน้ำเพชรนะครับตอนนี้ก็ลุยแล้วครับช้างแต่ละเชือกกำลัง ตั้งอกตั้งใจรับประทาน กินกันอย่างอร่อยอร่อยกันอยู่นะครับนี่ นี่เจ้าของวันเกิดครับไปยืนโชว์ตัวอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ นี่ครับ
ต้มเปลี่ยนแล้วทั่ว ต้มเปลี่ยนแล้วทั่วต้มเปลี่ยนแล้ว
นี่ครับดูควานช้างแต่ละ คนนะครับ มีความสุขครับ พระช้างได้กิน เจ้าของช้างก็มีความสุขนะครับ ตอนนี้ก็ กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับกับช้าง สิบสามสิบสี่เชือกประมาณนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สามเชือกสิบสี่เชือกกับเจ้าตัวเขานะครับ อืม อันนี้เราไลฟ์สดให้ดูสดๆกันเลยครับ นี่ครับหนุ่มของเราครับเหน็บกล้วยไว้ที่งาแล้วครับนี่ ของกินเยอะแยะครับ ตอนนี้เลือกสิ่งที่ชอบก่อนครับชอบอะไรก็กินอันนั้นก่อนครับ โดยเฉพาะ ข้าวโพดแตงโม มันแก้วนะครับ
มันเศร้าแล้วขาหลังเจ็บสามสองมือเอง ตัวนี้มันเก็บได้เหตุมันตื่น
วันนี้รวมช่องนะครับ มีหลายๆช่องให้เลือกชมกันนะครับ
ตั้งฉายาให้พ่อใหญ่เนาะสองหมื่นเนาะตัวผู้เยี่ยม ฉายาสองหมื่น พ่อใหญ่สองหมื่นก็ว่า
น้องวาริน เจ้าตัวเขาครับน้ำเพชรครับ ตอนนี้ไม่สนใจหนุ่มแล้วไปกินอย่างเดียวครับ
นี่แม่นแล้วมันหล่อใจเนาะ ขอรางวัลล่อใจคือ เขาไม่ได้ไปเขาสบาย เขาไม่ได้ลำบากเขาไม่ได้ เหนื่อยเหมือนเราเนาะ
ดูครับ มือกล้อง แต่ละช่องนะครับ กำลังตั้งอกตั้งใจ
ช่องเม็กยังไม่มีครับช่องเม็ก
กำลังตั้งอกตั้งใจ ถ่ายทอดแล้วก็บรรยายนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เราอยู่บนคอช้างไม่ต้องลงเลยครับ ว่าช่องเยอะแล้วอันนี้ ถ่ายทอดสดไปเลยครับ ให้ชมเลยครับ สวัสดีครับ
เรียกเราพระเจ้าหน่อยเรียกนกเครื่องหน่อยเราพระเจ้า
วันนี้เรามางานวันเกิดน้องน้ำเพชรนะครับเป็นเก่าเจ้าตัวเขายืนโชว์หุ่นอยู่ข้างหน้านู่นครับ ส่วนหนุ่มของเราครับนี่กำลังอร่อยอร่อยกับการรับประทานอาหาร ครับมีการเหน็บกล้วยด้วยครับดูครับ ดูครับนู่นครับให้ชมบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยครับ แดดจ้าครับร้อนมากเมื่อหลังจากเมื่อคืน ฝนตกเมื่อวานก็ตกรินๆกัน
วงสันคำเขาหัว
โปรยปลายอยู่ทั้งวันนะครับ
ฝากพี่น้ำ
เพื่อไปเข้าไป
มีเชือกไหนบ้างก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ ดูเอาเองนะครับ
กันนั่นเดียวหนึ่งห้องหนึ่งห้องนั่นนั่นนั่นตาเลย
เจ้าของช่องก็กำลัง
หัวมาไป
ตั้งอกตั้งใจ ถ่ายทำบรรยาย ให้ฟังอยู่นะครับ
หนึ่งห้องหนึ่งห้องทำกันหมด
ครับมีน้องตะวันครับ ไปขโมยกล้วยเขาแล้ว <laughs> สะพายใส่หลังไปแล้วครับดุน น้องตะวันนะครับ เอาสะพายใส่หลังมาแล้วครับ
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงยังเขาตัวอย่างเลย
ไม่ใช่เลี้ยงแต่ช้างนะวันนี้ครับนุ่น ควานช้างก็มีก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวกำลังมาครับ
วาลินครับวาลิน
ก๋วยเตี๋ยวกำลังมาครับ ก็เลย รอให้ช้างอิ่มแล้วก็ เจ้าของช้างคอยรับประทานทีหลังครับ ยังไงก็ให้ช้าง ให้ช้างอิ่มก่อนนะครับ จอดโล ตอนนี้ช้าง กำลังสนุกสนานในการรับประทานอยู่นะครับ
โอ้ยสั่งยังจะห่อพ่อมา กล้วยจะได้ไปอยู่ข้างหลัง กล้วยจะได้ไปอยู่หลังอัตวันหลาย
ท่าน ผู้ชมทุกท่านทุกคนก็
แต่คอครับก็น้องๆเนาะ
คงจะ เห็นหน้าค่าเห็นตากัน เอฟซี
ในทั้งโลกเก่าโลกยังมาทุกอย่างเลย
ของท่านแต่ละท่านแล้วนะครับช้างที่ท่านรักที่ชอบอยู่นะครับ
เอามาหมดเลยเนาะ
แล้วครับ
น้องลงไปลงไปอยู่บ่ แล้วเราโทรอยู่ลงไปอยู่ลงไป
จะลงไปไหนแล้วไปบ้านแล้วนะ
เทศกิจตะอุ่น
ใช่บ่
พี่น้ำทิพย์
แต่ถ้ามีตั้งคนจริงมาอยู่ ไม่รู้ว่า
เองก็วันที่แล้ว
โอ้น้องตะวันนะครับดูครับมีตุนเสบียงด้วยครับ
วันงานต้องสองปีมึง
เอาเปรียบคนอื่นครับ
รวมคนมาเลยต้อง
เพราะว่าบอกว่าตัวน้อยกินได้น้อยก็เลยต้องห่อครับนี่
ทิมมาเลย
ตัวใหญ่กินได้เยอะไม่ต้องห่อตัวน้อยกินได้น้อยกว่าพวกก็ห่อเลยครับนี่ สะพายเต็มหลังเป้หลังเลยครับ
อาศัยว่ากินได้น้อยก็มูลเลย
อ๋อจะเอาไปฝากคุณแม่แล้วครับนี่คุณแม่ไม่ได้มาจะไปฝากคุณแม่นะครับคิดถึงคุณแม่ครับ อย่าไปเดินทั่วนะเดี๋ยวเขาจะขโมยกินก่อนนะครับไปถึงคุณแม่นะ
พี่สาวกับคุณแม่ไม่ได้มา
กินแซ่บหรอกินอดแม่ดิ
น้ำมุด
อ๋อโปร ด้านที่น่าระบายนี่
อ่าพายแป้นอย่ากินเยอะนะครับพายแป้นน่ะ
ฮะ เออ
เดี๋ยวคุยมันนอกอยู่ด้วย
อันนี้ครับ
พายจวด
เฮ้ยมึงอย่าไปจกลูกเขาดิ
พลายวารินครับ
มึงอย่าไปยากกล้วยเขาได้หรอ
พลายวารินเสื้อเขียวๆนี่ครับพลายวาริน
มาเรียนลินดา
วารินรินดาเหรอครับ
โอ้ยเฮียมึงก็ตีเลยเฮีย
อ๋อ
ลาเลยกูให้อ่ะ
ช้างชื่อ ช้างชื่อวารินแต่ของชื่อรินดา อ๋อครับผม
โอ้ยยับไอ้เฮียไอ้เฮียกระมังเฮียมองมอง ยกมึงแล้วเฮียยกมึงแล้ว
อ่ะโอ้
ไม่มีเอาจะแท้ เอาจะแท้
มันก็กินได้ซ้ำนี่ละนี่ครับ
กินได้ซ้ำกินอะไรจอย
ช้าง ก็เริ่มจะอิ่มแล้วกินแต่ของชอบชอบก่อนครับ
จอย
แต่ว่า
อิ่มบ่อย
ถ้าอยู่นี่ก็กินได้ทั้งวันครับนี่
กินได้ซ้ำกินละสมาฮอได้หลายอยู่
ให้นี่ให้แล้ว
โอ้ พังพังพังอะไรนะ
ไปขาวไปขาว
กระป๋องกระป๋อง
พังวาริน พังวารินขึ้นช้างแล้วครับ อ่ะไม่ขึ้นครับเปลี่ยนใจ
โอ้ก็เลี้ยงมากินบ่กินก๋วยเตี๋ยวว่ามันเลี้ยง
ยังจะใช้ให้กระปอม
<laughs>
ให้อีกนะคะ
เออ
กินไม่ได้ครับเดี๋ยวจะตกช้าง
ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวของเราก็กำลัง เร่ง กำลังเร่งเลยครับนู่นเตรียมตั้งเตาแก๊สตั้งอะไรครับเพราะว่าสายแล้ว ตอนช้างเราก็จะได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนกลับบ้านนะครับอิ่มท้องทั้งช้างทั้งคน วันนี้นะครับ
เอาไปหลายๆสิ เก็บแม่มันแน่มันไปฝากแม่มัน ไปฝากพี่สาวมัน
สวัสดีครับ
ไปฝากแม่เอาเนี่ย ก็ตำเทียงเลยอย่างนี้ก็แซ่บได้
ข้าวหาอย่างเยอะ
นี่เจ้าของวันเกิดครับ ฟรีสไตล์ครับดู น้องน้ำเพชร พร้อมจะมีน้องอีกหรือยังไม่รู้นะครับ ข้างใน หายดีหรือยังครับ
ด้านน้อยขี้แตก
ถอยโปรถอย เจ้าตัวเขามาทักทายแฟนเขาแล้วครับน้ำเพชร
โอ้ยอยู่หลังกูน่ะ
ไอ้ยังจะสิบ่พากันกินได้พวกเขานี่
เออ มีหลายก็เลือกกินเนาะ
มีหลายมันเลือก เรือซีดีเรือซีเนาะเจ๊กน้องเอ็มซีนะ เรือซีถึงสะ อันนี้นี่ เรือซีทำนี่
ทำกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้
ทำแค่ได้
กับบรรยากาศ ตะวันทอแสงครับวันนี้ครับ เย็น <laughs> เย็นไหมกระปอม เย็น
ร้อนมากค่ะดำแล้วค่ะดำในไทย
<laughs> ครับกับตะวันออกวันนี้แดดส่องจ้าเลยครับ เพื่อช้างเราทนได้ครับ
อะไรครับนี่ครับ
งาครับผม อ่าหมดทางนู้นมาแย่งกล้วยเขาแล้วทองคำเรา
เอาครับกล้วยครับกล้วย อยากกินกล้วยเหรอ นี่ซี่จิก
อ่า
ของนี้ไม่กินกล้วยครับ
อืมต้น
โอ้ยได้กินหลายแล้วดิ
ต้นไหนไม่กินเอามาให้ทองคำครับทองคำกินเรียบครับ
ต้องทำไม่เรียกค่ะ
กินมันแก้วครับฝั่งนี้ครับ
ต่อไปก็เป็นคิวของควานช้างแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยว กำลังเดือดแล้วครับ
เดี๋ยวมารอแล้วครับ
กลิ่นหอมกำลังออกมาครับกลิ่นหอมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ ทาง แม่ครัวพ่อครัวกำลังเร่งมืออยู่นะครับ
เราตาตาพิงเดี๋ยวบายมั้ง
เอ๊ะดูเด็กก๋วยเตี๋ยวกินเธอ
ปล่อยอะไรกัน
เนาะ
สี่ตัว
เข้าใจชีวิตเลย
ไหน
แล้วก็ขอยุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเรา
สุดตังอ่ะ
ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
เย้
มีเงินมีทองใช้กันทุกท่านทุกคนนะครับ
ไงนี่เนาะ มันมันไม่ได้ติดต่ออีนี่
ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ที่